สวัสดีนะครับ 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 สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ผมจะมามาดูตัวแต่งนะ เป็น Ford DBL XLT Gear Auto ตัวแต่งราคา เก้าแสนสองพัน บาท ใส่เป็นชุดเหล็กนะครับ แล้วจะพาไปดูรายละเอียดนะฮะ ว่าแต่ละชิ้นส่วนมีอะไรบ้างที่แถมให้นะจ๊ะ อ่า พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเรามาเริ่มกันเลย อย่างที่บอกเนาะ เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์นะครับ อ่ากระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะฮะ ตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ แล้วก็ขยับมาเนี่ยเป็นกันชนเหล็กนะฮะของ Hamer นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นไฟ double light นะ เห็นไหมอ่า จัดให้มาให้ อ่า สวยๆ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ย ของเดิมเนี่ยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยเนาะ อ่า ไม่เสียของ ไม่เสียของ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นห่วงโอเมก้านะครับ พี่น้อง อ่ะเป็นห่วงรากจูงที่ให้มาเลย พร้อมกับกันชนนะฮะ ขยับมาตัวนี้เป็นข้อไฟด้านหน้าเนาะ อันนี้ผมแถมให้อยู่แล้วนะครับ แถมให้อยู่แล้วทุกๆคันอยู่แล้วเนาะ ขยับมาด้านบนก็จะเป็นตัวของ อ่า เขาเรียกว่าจมูกหมา <laughs> ไม่ใช่จมูกหมา เป็นสกู๊ปหน้านะฮะ ตัวนี้ปกติพี่น้องเห็นผมก็จะใส่หลายทรงเนาะ ก็จะมีหลายทรงให้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าลูกค้าเลือกแบบนี้นะครับ ขยับมาด้านนี้นะครับ เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะฮะ แบบหมุดหลอกเนาะ อ่า อันนี้ไม่ตัดไม่เจาะนะครับ อ่า งานสวยๆแบบนี้ ขยับมาก็จะเป็นแม็กซิสนะฮะ ใส่ยางแม็กซิสแล้วก็จะเป็นแม็กขอบ สิบหก เนาะ เป็นลายพิมพ์นิยมสวยๆแบบนี้ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเนาะ เพราะทั้งแม็กทั้งอะไรพวกนี้เราก็จะมีให้เลือกนะครับ อ่า ผมจะมีให้เลือกเนาะ ว่าจะเอาลายไหนแบบไหน ก็มีครอบนะฮะ มีครอบด้านข้างเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ได้ครอบเนาะ มาจากโรงงานเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องก็เหยียบไปด้านบน มีตัวนี้เห็นไหมกันศาสตร์นะ ให้สี่ประตูแล้วก็ใส่ราวหลังคามาเพิ่มให้นะครับ อ่า ใส่ราวหลังคามาเพิ่มให้สวยๆเลยนะครับ ขยับออกมาพี่น้องเห็นไหม สติกเกอร์เนี่ย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ เป็นโคนสัตว์โคนลายนี้เนาะ เป็นอักษรแบบนี้ จริงๆผมมีให้พี่น้องเลือกหลายแบบนะครับ อ่า มีพี่น้องให้พี่น้องเลือกหลายแบบเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวถึงเวลาเลือกก็มาเลือกกันนะจ๊ะ อ่า ขยับมาพี่น้อง อ่า roll bar เหล็กเนาะ roll bar เหล็กของ Outlander นะฮะ เป็น roll bar เหล็กขายาวสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ข้างหลังเห็นไหม อ่า ข้างหลังก็จะแจ่มๆสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะพี่น้องในส่วนของฟิล์มนะ อ่า ในส่วนของฟิล์มเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะความเข้มรอบคันเท่าไหร่บันหน้าเท่าไหร่นะครับ ขยับลงมาตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นบันไดข้างที่เป็น standard จัดให้อยู่แล้วนะครับ มาให้อยู่แล้วเนาะ ขยับมาพี่น้องขยับมา เห็นไหมเป็นกันชนท้ายแบบอ้อมข้าง อ่า กันชนท้ายเลยแบบอ้อมข้างนะฮะ สวยๆแบบนี้ อ่า เห็นไหมรับตรงนี้เลยนะครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะฮะที่จัดมาให้ แล้วก็มี ครอบฝาท้ายรูปดาบนะฮะอ่าสวยๆแบบนี้เลยสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล ที ยังอยู่นะฮะเราไม่ได้ถอดออกไปไหนแล้วก็ครอบไฟเนาะครอบไฟท้ายอ่าบั้นท้ายใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยอ่าเป็น Ranger ให้ด้วยนะจ๊ะอ่า ตัวนี้เป็นมุมด้านหลังนะฮะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะที่แต่งผมจะแต่งมาเนิ่นนานและประจำแล้วก็ขายดีมากนะฮะรุ่นนี้แบบนี้ทรงนี้นะครับอ่า สวยๆแบบนี้นะครับอ่าพี่น้องก็เหยียบมาเรามาดูในส่วนของภายในดีกว่านะ ในส่วนของภายใน อ่าภายในก็จะสวยๆแบบนี้เลย เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนแปดนิ้วนะฮะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า e-Pass เนาะ เบาะเป็นเบาะหนังมาให้นะครับจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ เกียร์เป็น torque converter หก speed นะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเนาะอ่ามีระบบกันพลิกคว่ำ traction control ให้ครบคันเลยนะคะ อ่าสวยงามมากนะ สวยงามมากนะครับ อ่า แล้วพี่น้องครับ สนใจรุ่นไหน อ่าสนใจอยากได้อะไรเพิ่มเติมรายละเอียด อยากได้เพิ่มอยากได้ลดลง โทรมาสอบถามพูดคุยกันนะฮะโทรมาหาน้องแป้งได้เลยนะครับฝ่ายขายผมนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ